ต่อไปเป็นญัตติทำนองเดียวกันนะครับญัตติที่1ครับขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาและเสนอแนวทางกระบวนการสร้างสันติภาพเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเสนอโดยท่านกมลศักดิ์ ลีวาเมาะครับขอเรียนเชิญท่านได้เสนอญัตติครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต5นราธิวาส ประกอบด้วยอำเภอบาเจาะอำเภอรือเสาะและอำเภอศรีสาครพรรคประชาชาติ ท่านประธานครับ ผมในฐานะเป็นหนึ่งใน คนที่เสนอญัตติ ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษา และเสนอแนวทางกระบวนการสร้างสันติภาพเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ต้องขออนุญาต ท่านประธานอภิปรายในเบื้องต้นก็คือในเรื่องของหลักการและเหตุผล ในส่วนของหลักการก็คือ ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ เพื่อศึกษาเสนอแนวทางกระบวนการสร้างสันติภาพ การแก้ปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนเหตุผล ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่า ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี้นะครับ ยืดเยื้อมานาน เป็นความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ และก็ยืดเยื้อไปเรื่อยๆจนไม่สิ้นสุด หลายท่านอาจจะมองนับปัญหาความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นับหนึ่งคือวันที่4มกราคม2547มาจนถึงวันนี้ก็คือเกือบ20ปี เกือบ2ทศวรรษ แต่ความจริงแล้วนะครับ ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีอยู่ในพื้นที่เกิดความขัดแย้ง หลายสิบปี นะครับ หลายรัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหาเหล่านี้ แต่จนแล้วจนรอดจนถึงตอนนี้นะครับปัญหาก็ยังคงอยู่ผมจึงใช้คำว่าเป็นความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ ท่านประธานที่เคารพถ้านับตั้งแต่1มกราคม2547เกิดเหตุการณ์ปล้นปืนที่ค่ายปีเหลง ปืนหายไปในค่าย กองพันพัฒนาที่4จอยร้อง300กว่ากระบอก28เมษายน2547ก็เกิดเหตุการณ์ที่กรือเซ มีผู้เสียชีวิต100กว่าราย ที่ตากใบ24ตุลาคม2547อีกไม่กี่วันก็จะครบรอบแล้วครับ ก็เสียชีวิตเกือบ100 ราย80 กว่าราย สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับตั้งแต่1 มกราคม 2547 ผ่านมาหลายรัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหาทุ่มงบประมาณหมดไป 500,000 กว่าล้าน แต่สิ่งที่ได้คำตอบก็คือเหตุการณ์ก็ยังคงอยู่ ปัญหาเศรษฐกิจในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ต่ำสุด การศึกษาก็ต่ำสุด ถามว่า สภาของเราไม่เคยตั้งกรรมาธิการวิสามัญเลยหรือไม่ใช่ครับท่านประธานครับ บางท่านอาจจะบอกว่าเบื่อแล้วพูดถึงปัญหาความขัดแย้ง3จังหวัด ทุกยุคทุกสมัยตั้งขึ้นทุกทีทุกคณะ ตั้งไปศึกษาไปปัญหาก็ยังคงอยู่ แต่รอบนี้ไม่ใช่เหมือนเดิมนะครับท่านประธานครับ สภาได้มีการพิจารณาศึกษาปัญหาความขัดแย้งใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัญหาความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีมาทุกยุคทุกสมัย แต่นั่นก็คือการตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหาภาพรวม แต่สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์การ ขอให้สภาตั้งกรรมาธิการวิสามัญรอบนี้นะครับ เป็นเรื่องของการเจาะลึกลงไปหาทางออกที่ทุกคนมองว่าดีที่สุด ดีที่สุดยังไงท่านประธาน หลาย นักวิชาการหลายท่านหลายคนที่ศึกษาเรื่องนี้ทำวิจัยศึกษาความขัดแย้งในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นที่มินดาเนาฟิลิปปินส์หรือที่อื่นๆที่มีพื้นที่ความขัดแย้ง ทางออกที่ดีที่สุดไม่ใช่การปราบปรามทางออกที่ดีที่สุดไม่ใช่การออกกฎหมายพิเศษบังคับใช้ กฎหมายพิเศษก็เราเห็นชัดอยู่นะครับ19 ปีตอนนี้เรากำลังเรียกร้องให้มีการยกเลิกเพราะมันไม่ใช่คำตอบถ้าคำตอบมันเป็นคำตอบป่านนี้ก็คงสงบไปแล้วนะครับ แต่งานวิจัยหลายๆท่านที่มีการศึกษาทางออกของความขัดแย้งก็คือการเจรจา กับคู่ขัดแย้ง เจรจาคู่ขัดแย้งต้องหันหน้าเข้ามาเจรจา ไม่ใช่การปราบปราม นี่คือเป็นที่มาที่จะให้สภาเรามีการศึกษาเจาะลึกเรื่องเหล่านี้ เพราะยังไม่เคยปรากฏมาก่อนท่านประธานครับรอบที่แล้วหลายพรรคการเมืองที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายเมื่อสักครู่มีการยื่นแต่ไม่ทันได้มีการอภิปรายบรรจุเข้าระเบียบวาระ ยังไม่ทันได้เข้าอภิปรายในสภามีการยุบสภาเสียก่อน นี่คือปรากฏการณ์ครั้งแรก นะครับ ที่มีการอภิปรายตั้งกรรมาธิการเรื่องนี้เกี่ยวกับกระบวนการสันติภาพ สภาเราจะได้มีส่วนร่วม ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ใช่เฉพาะแต่เป็นเรื่องของคน3จังหวัดครับท่านประธานครับ แต่เป็นเรื่องของคนทั้งประเทศ วันนี้นะครับผมมีความรู้สึกว่าคนอื่น ภาคอื่นๆมองปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเรื่องปกติ แต่คนที่อยู่ในพื้นที่ ถึงแม้ว่าเขาจะชาชินแต่มันชาชินบนความเจ็บช้ำ บนความบอบช้ำและมันตกทอดเป็นมรดกถึงลูกหลานกับความขัดแย้งที่มีอยู่ในพื้นที่ ไม่ใช่ว่ารัฐบาลไม่เคยเจรจานะครับ สิ่งที่รัฐบาลหลายยุคหลายสมัยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556 ผมไม่ได้พูดถึงการเจรจาในทางลับมันมีมาก่อนแล้ว แต่การเจรจาในทางเปิดบนโต๊ะเจรจามันมีเมื่อปี 2556 สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ มีการพูดคุย กับผู้เห็นต่าง ในขณะนั้นมีการตั้งวงคุย 3-4 ครั้ง ก็ปรากฏว่ายกเลิก ไม่สำเร็จ มาครั้งที่สองนะครับ หลังจากมีการปฏิวัติรัฐประหาร ก็มีการตั้งโต๊ะที่สอง เจรจากับมาราปัตตานี ฝ่ายที่เห็นต่าง ก็มีการตั้งโต๊ะเจรจาหลายครั้ง มีการตกลงที่จะตั้งเซฟโซนพื้นที่ความปลอดภัย ท้ายที่สุดก็ไม่สำเร็จ พอมีการเลือกตั้งปีพ.ศ. 2562 ครั้งที่3ก็มีการเจรจาอีกครั้ง นะครับเจรจาไม่กี่ครั้งก็เกิดสถานการณ์โควิด เมื่อสมัยรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ผ่านมา การเจรจาว่างเว้นไป2 ปีกับสถานการณ์โควิดพอสถานการณ์โควิดลดลงก็มีการเจรจาอีกครั้งหนึ่ง นำโดยท่านพลเอกพัลลภ รัตน์เสนาะ ปรากฏว่าไงครับ มีการยุบสภา เลือกตั้งใหม่โต๊ะก็ล้มอีกครั้ง ตรงนี้ต่างหากครับท่านประธานที่ผมจะชี้ให้เห็นว่านี่คือสิ่งที่เราต้องศึกษา สภาของเราต้องมีส่วนร่วมในการศึกษา ว่ามันมีข้อบกพร่องอะไร ทำไม3 ครั้งที่ผ่านมาถึงไม่สำเร็จทำไมฟิลิปปินส์ที่มินดาเนาถึงสำเร็จ มันมีเหตุผลอะไรหลายหลายเหตุผลที่เราต้องศึกษาต้องตั้งกรรมาธิการนี่คือความจำเป็น นะครับ ตั้งกรรมาธิการแล้วนะครับศึกษาว่าที่ผ่านมา3 ครั้งเป็นอย่างไร แล้วก็ถ้าจะเดินต่อไปในรัฐบาลชุดนี้ การตั้งโต๊ะเจรจากระบวนการพูดคุยเพื่อสันติภาพซึ่งเป็นทางออกที่ดีที่สุดนี้นะครับ ควรจะมีกรอบโครงสร้างอย่างไรบ้าง ใครจะเป็นคู่เจรจา จะตั้งประเด็นเจรจาในเรื่องอะไรพูดคุยในเรื่องอะไร การมีส่วนร่วมของประชาชนจะต้องทำอย่างไร โดยเอาประสบการณ์3ครั้งหลังหรือครั้งสุดท้ายที่มีการตั้งสร3ว่าเราจะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไร นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่สภาเราต้องมีส่วนร่วมหรือจะต้องมีกฎหมายรองรับไหม เพราะที่ผ่านมานะครับการเจรจาทั้ง3ครั้งถามว่าเรามีกฎหมายอะไรรองรับไหมไม่มีครับท่านประธาน แม้แต่การหาทางออกพูดคุยว่าจะมีการตั้งเขตปกครองนู้นปกครองนี้ แต่ถ้าไปดูในรัฐธรรมนูญในหมวดที่14ในเรื่องของการปกครองท้องถิ่น มันก็ไม่มีกฎหมายรองรับเช่นกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าหากเราจะเดินหน้าต่อไปที่เรามองว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดนี้ อะไรบ้างที่เราต้องแก้ไข ถ้าจะต้องมีกฎหมายต้องมีกฎหมายอะไรบ้างสภาเราจะต้องมีส่วนร่วมอย่างไรบ้างสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้คือแผนที่ ที่จะนำทางความสงบสุข ไม่ใช่เฉพาะกับพี่น้อง3จังหวัดครับ หาก3จังหวัดสงบ ประเทศไทยก็ จะมีความสงบไปด้วยต่างชาติก็จะกล้ามาลงทุนเพราะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีทรัพยากรมากมาย ท่านประธานครับและเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับผมจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สภาของเราจะช่วยกันสร้างปรากฏการณ์สร้างประวัติศาสตร์ตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษา เกี่ยวกับกระบวนการสันติภาพโดยเฉพาะในเรื่องของกระบวนการพูดคุยเป็นครั้งแรก และจะเป็นไฟฉายส่องทางไปยังพวกเราให้เดินไปสู่เป้าหมายนั่นคือความสงบสุขจะเกิดขึ้นกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ขอขอบคุณครับ